ครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่ในสวนครับ มาเดินเก็บลูกยอนะครับ ก็ปลูกยอเอาไว้เนาะก็มาเก็บลูกก่อนครับ เดี๋ยวบ่ายๆมาเก็บใบ พอต้องเอาลูกไปอบก่อนนะลูกยอที่เก็บได้นะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ สีขาวๆแบบนี้ครับ ถ้าอันนี้จริงๆแล้วก็อย่าเพิ่งไปรีบเก็บมันนะอย่างเงี้ยเก็บได้อย่างเงี้ยเก็บได้ครับ เพราะว่ามันจะออกสีขาวๆแล้วแต่อย่างนี้ยังเขียวอยู่ฮะ คือยังเขียวอยู่เนี่ยเวลาเราตากมันจะไม่ดำไง ลูกถ้าอย่างเงี้ยตากแล้วมันจะดำครับผมนะฮะปึ๊บ นี่อย่างเงี้ยเก็บได้ครับปึ๊บที่จริงผมใช้กรรไกรนะแต่นะฮะ ปึ๊บนะครับ เก็บแล้วก็เอาไปหั่นนะหั่นแล้วก็ตากแดดแต่ผมให้ตู้อบนะมันจะไวแล้วก็มันจะไม่มีราครับผม นะครับ เก็บได้ครับตาตึงๆครับ ตาตึงๆออกขาวๆเก็บได้เลยครับผม ปึ๊บ นะครับเก็บได้หมดละ เก็บวันนี้เก็บเฉพาะลูกก่อนครับเดี๋ยวบ่ายๆถ้ามันหั่นเสร็จก็เดี๋ยวมาเก็บใบอีกทีนึงใบมันก็ขายได้นะฮะผมขายอยู่ ใบยอบดครับผม ฮึบหมดย่างต้นมันยังเล็กอยู่นะแต่มันก็มีเยอะครับผม ฮึบ นี่ครับ เวลาเราทำ เราก็ตัดยอดไปให้มันสูงเวลาเราตัดยอดแล้วก็ เก็บใบมันไปครับเอาไป บดตากแห้งเอาไป สับสับสับแล้วก็ ฮึบ นี่ครับใบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาตัดแล้วเราก็เก็บใบไปตากนะ แต่อันนี้มันสูงผมไม่ได้เอาบันไดมาเนาะ อึ๊บผมไม่ได้เอาบันไดมาเดี๋ยวต้องกลับไปเอาบันได นี่ครับมันเป็นเงินนะแหละครับนู่นโอ้โหเสียดายลูกเบลเลอร์เบลเลอร์เลย ต้องกลับไปเอาบันไดละ ครับตัดไปเอาบันไดมาแล้วก็ตัดยอดเลยครับ ตัดยอดสักประมาณนี้ คราวต่อไปเราจะได้สะดวกถ้าสูงไปบางที มันก็ไม่สะดวกเนาะแล้วก็ผมปลูกทีไง ปลูกทีเพราะฉะนั้นตัดสั้นๆสั้นๆพอครับไม่ต้องให้มันขี่กัน มันจะง่ายเวลาเราเก็บใบเก็บผลผลิตครับยอขายได้ยอนี่ขายอะไรได้บ้างใบขายได้นะฮะ ใบนี้เอาไปสับแล้วครับสับสับหั่นๆครับพอชิ้นเล็กๆก็เข้าตู้อบเลย ก็ประมาณ6 ชั่วโมงก็จะแห้งกรอบแล้วครับแล้วก็ลูกมันนี่นานหน่อย อย่างเอาลูกที่มันขาวๆแก่จัดๆนะครับที่ยังไม่สุก นะ นะครับ คือลูกขาวๆแบบนี้มันยังไม่สุกเห็นไหมฮะ เนี่ยลูกขาวๆแบบนี้มันยังไม่สุก เอาไปหั่นบางๆก็ได้ครับแล้วก็ อบซะมันจะได้ไวครับเพราะตากแดดบางทีมันช้ามันล้า ฮึบเนี่ยครับนี่ แอบอยู่เดี๋ยวต้องมาตัดแล้วครับ ส่วนการค้าขายขายยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ความสามารถนะ คืออย่างผมเนี่ยมันมีเว็บไซต์อย่างที่บอกแหละผมทำเว็บไซต์ไว้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาคนค้นหาว่าลูกยอบดลูกยอบดแห้งมันก็จะเจอผมเอง นั่นคือ จุดขายและจุดแข็งที่ผมทำเกษตรและอยู่ได้นะ ถ้าคนไม่มีเว็บไซต์ไปอาศัยเว็บไซต์คนอื่นอ้าวเขาผิดกฎโดนลบอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละครับคือการอาศัยบ้านคนอื่น วันนี้เดี๋ยวเก็บยอน่าจะได้หลายถังอยู่ คือผมทำเองขายเองนะมันก็ไม่จำเป็นต้องเก็บทีละตัน2 ตันแล้วครับ วันนี้เก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยมันมีแต่ยอ ครับอุ๊บมาเดี๋ยว ฮึบอุ๊บ กล้วยก็เต็มครับ ยอก็เต็ม เจอตรงไหนก็เก็บไปเนาะ ได้เงินนะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ บอกทำบางคนมีที่1 ไร่เนี่ย ทำอะไรจะได้เงิน ถ้าคุณทำเป็นอย่างผมเนี่ย ที่1 ไร่ก็ได้เยอะครับตัง อึ๊บโยนไป เมื่อคืนฝนตกนะครับสังเกตไหมลูกยอมันจะเปียก แต่จริงๆแล้วบ้านผมเนี่ยผมรดน้ำนะรดน้ำอยู่แล้วไงเอาน้ำฉีดน้ำพ่นเพราะฉะนั้นมันจะไม่สกปรกหรอก เพราะว่าเรารดน้ำกล้วยไงปั๊มแรงดันมันก็ดันแรง มันก็ทำให้ต้นไม้สมุนไพรของเราสะอาดโดยปริยายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็มาอันนี้วันนี้เก็บยอ ชุดหน้าบ้านก่อน นะครับอึ๊บแล้วก็เก็บแล้วก็ช่วงบ่ายเดี๋ยวมาเก็บใบยอ อึ๊บ แล้วก็อีกวันนึงตั้งเป้าหมายนะครับก็คือมาลุม กับอะไรอะ ถ้าเราตัดแต่งมันจะทรงสวยไงทำให้เราเก็บง่ายฮะเนี่ย มาลุมกับหัวปลี หัวปลีนี่เก็บได้แล้วนะเก็บเอาไปอบครับ จริงๆกะเพรานี่เต็มไปหมดเลยน่าเอาไปอบขาย คือมันถ้าคุณทำแล้วคุณอบแห้งมันจะขายได้หมดไง ครับเดี๋ยววันหลังผมจะเอากะเพราไปอบดีกว่า อึ๊บเนี่ย แทบจะไม่มีที่เดินเลยทุกตารางเมตร มันจะต้องมีผลผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำ1 ไร่แล้วก็หลงเหลงหลงเหลงโอ้ยนั้นทำตายครับ1 ไร่ต้องให้ได้สักเดือนละหมื่น เดือนละหมื่นเหลือนะ ครับถ้า1 ไร่ได้มันยังไม่ได้ตังค์นี่เลิกทำครับ1 ไร่3 เดือนแรกคุณต้องหาเงินให้ได้แล้ว นี่นะครับผมไปเห็น อันนี้ก็ไม่ได้นินทาแล้วครับมันจะบอกว่า1 ไร่ไม่จนครับแต่ทำกันแบบนั้น1 ไร่จนหมดอะ <laughs> เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันบอกไม่ถูกว่ารายได้มันไม่มีไง แต่1 ไร่ของผมเนี่ย เดินไปตรงไหนก็ชนต้นไม้ จนต้องเอาออกมั่งนะบางที คือมันเยอะเกิน <laughs> ขยันปลูกนะฮะ คือเวลาผมทำสวนเนี่ย ผมก็จะขุดไปทิ่มไปคือปลูกตรงนี้ เดินเดินมาทิ่มตรงนี้เดินมาทิ่มไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะมีสมุนไพรเต็มไปหมดรากเถามะระนี่ขายได้ชิงเฮา เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินไปไหนในสวนเนี่ยมันก็เลยมีแต่ผลผลิต ที่ให้เราพร้อมจะเก็บเงินอันนี้น่าจะเป็นอะไรฟ้าทลายโจรป่ะ คืออย่าคิดว่าต้องปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับ ตรงไหนว่างก็ทิ่มไปเลย ครับทิ่มซ้ายทิ่มขวาทิ่มขวาทิ่มซ้าย อันไหนออกก่อนเก็บขายก่อนอันไหนออกทีหลังเก็บขายทีหลัง ฮึบ ฮึบ ผมต้องไปเอาบันไดแล้วไม่งั้นมันไม่ถึงไง เสียดายไม่ได้เอาบันไดมา นี่ฮะถามว่า ยอ สมุนไพรกล้วยยอกล้วยกระชาย กระชายกินกระชายมันเต็มแล้วแต่ผม นะถ้าเก็บไว้มันจะมีกระชายเต็มเลย ครับเป็นคนโบราณครับอะไรก็ทิ่มไปก่อน แน่นไป ลกไปเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง นี่เดี๋ยวมาเก็บใบได้แล้วใบทับพุ่มสูง เก็บเลยครับใบล้างสะอาดทำความสะอาดเมื่อคืนแต่ผมสังเกตดูว่าดินผมจะชุ่มอยู่แล้วนะ เมื่อวานก่อนก็ฉีดน้ำล้างเมื่อวานก็ฉีดน้ำล้างเมื่อคืนฝนตก ใบสะอาดเลยครับเก็บเลย ครับไม่ต้องคิดเยอะ เพราะถ้าไม่งั้นเราต้องฉีดแล้วฉีดอีกกว่าจะเก็บมันได้ คือต้องฉีดล้างใบก่อนไง แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเราฉีดล้างไป 2-3 รอบแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาบันได บันไดผมอยู่ไหนวะเนี่ย ฮึบ อันนี้มาแว้ง นี่ขึ้นทั่วไปครับ ก็มีแต่กะเพราเพราะว่าผมเอาใบเม็ดมาหว่านไง จริงๆมันก็เก็บขายได้นะแต่ทีนี้มันคนเยอะครับ ฮึบ ดูไปเรื่อยๆเนาะ ผมจะเห็นว่าสวนผมมีแต่เงิน ฮึบนี่ไง ฮึบเดี๋ยว บันไดผมอยู่ตรงไหน ฮึบ ไม่เอาละ กล้วยก็ โอ้อันนี้ตัดไปแล้ว เห็นไหมบันไดมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่กล้วยก็ออกเครือ นี่ฮะ มะกอนี่จริง เอาไปเชื่อมแล้วอบแห้งก็ขายได้เดี๋ยวต้องให้เมียทำ อันนี้โอ้โหนี่ครับ ใครไม่รู้ว่ากอนี้อะไรกอนี้กล้วยน้ำว้าดำนะเนี่ย นี่แหละครับกล้วยน้ำว้าดำ ลูกมันได้แล้วนะเนี่ย ดำ <laughs> เป็นลายเป็นจุดหมดแล้วเนี่ย นะฮะ เนี่ยเดินไปนี่ได้ตังค์หมดนะฮะ อ้าว อันนี้ชันโรงครับชันโรง ปึ๊บเปลี่ยนไหมฮะจ้าเอ๋สวัสดีชันโรง ครับผลิตแผนกผลิตน้ำผึ้ง เนี่ยครับกล้วยมันก็ออกมาอย่างเนี้ยผมขุดหน่อไง ครับอันนี้ตัดแล้ว เอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมไปเอาบันไดก่อน โอ้ยตายแล้วกล้วย สุกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ตัดได้แล้วนั้นเนี่ยผมไม่ได้ดูไง อย่างที่บอกแล้วครับเราคนเดียวแค่แปรรูปสมุนไพรมันก็แทบจะหมดเวลาแล้ว มันคงได้ประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย แต่ตรงนี้ยังไม่อยากตัดเพราะว่ามันเป็นอาหารของชันโรงไงของชันโรงที่บินหาอาหารอยู่ แต่ถ้ามันรกมากนักก็คงต้องตัดนะฮะก็คือขุดจากตรงนี้เอาทิ่มตรงนี้พอตรงนี้ทิ่ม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 เดี๋ยวมันเป็นสวนเองนะครับ มือบอลเข้าไว้ จะเป็นไม่เป็นไม่รู้ทิ่มไว้ก่อน ครับเพราะฉะนั้นทำงานตรงไหนวันหนึ่งให้ทิ่มถ้าทิ่มกล้วยได้ 2-3 หน่อทิ่มแทรกเข้าไป เดี๋ยวก็ดีเองครับผม นี่มะละกอ <laughs> ที่จริงมะละกอพันธุ์ดีนะไอ้ลูกยาวๆครับ แต่อย่างว่าละผมมันไม่ได้สนใจเรื่องมะละกอไงเพราะว่าผมมองว่ามะละกอนี่มันทำยากไม่ใช่ทำยากแล้วบริหารจัดการยาก เรื่องค้าเรื่องขายเรื่องส่งอ้าวนี่สุกแล้วกล้วย อ่ะเดี๋ยวมาตัดไปทำกล้วย กล้วยอะไรล่ะ ถ้าสุกก็อบทำกล้วยตากถ้าดิบก็ทำกล้วยบด ครับ ตนเอง มองให้เป็นเงินครับอันนี้ <laughs> ต้นครอบจักรวาลนะครับอันนี้ที่จริงแล้วผมจะเอาไว้เก็บเม็ด แต่มันจะสูงไปเกินไปละ นะครับมันจะสูงเกินไปหน่อยแล้วเนี่ยหลายเมตรแล้วนั้นนะฮะ นู่นนี่โลละ600นะครับฉะนั้นต้นนี้ก็ได้ประมาณ2 โล 1,000 กว่าบาท อ้าวจริงๆพอมันสูงไงมันใหญ่ ขึ้นไปนู่นเท่ามะละกอนู่นนะ อาจจะได้สัก2 โล 2 โลก็ 1,200อ้าวต้นเดียว ที่จริงมันมีเยอะนะครับแต่ผมไม่ได้ถากหญ้ามันออก คือตอนนั้นมันแรงจัดไงฝนไม่ลงก็เลยไม่กล้าถาก กล้วยครับกล้วยก็กล้วยตู้หลาน <laughs> เดี๋ยวได้กินแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวได้กินแล้ว อ่ะผมไปเอาบันไดก่อนเนาะ ขืนถ่ายขืนโม้ไม่เสร็จแน่นะฮะสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ กากกากสวัสดีครับ